ได้
อ๋อ นี่นิวคะ นี่นิวมาหาอะไรลูก มาหาอะไรคะ
ทำไมแหลก
ไปเดิน หนูหาอะไรอยู่ตอนเนี้ย หาอะไรคะ หากิ้งกือกับหอยทากใช่ไหมลูก
หนูกลัว
นี่นิวกลัวเหรอ กลัวไหม
กลัว
โอ้ไม่น่ากลัวหรอก เฮ้ย มันมีลูกไอ้นี่มันมีลูกหม่อนด้วยนะลูก เก็บลูกหม่อนไหม นี่นี่นี่เก็บลูกหม่อนก่อนไหม
เจ็บ
นี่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 โอ้ยมามามาเรามาเก็บลูกหม่อนกินกัน อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยนี่นี่ตำตำนี่ โอ้ยนี่มี
อุ้ย
นี่
อุ้ย
นี่
ตรงนั้นอีก
ตรงไหนตรงไหนนี่มีอีกเหรอ
ตรงนี้อีก
ไหนไหนไหนโอ้ย
เอ้าเอ้าอันนี้
โอ้ย
สีเขียว
โอ้ยมีทั้งสีเขียวสีแดงลูก
ไม่ต้องเอาสีเขียว
นี่อันข้างบนก็มีนะลูก
อ่ะ
อะ
อันนี้ก็มีก็มี
อะ อะ
เว้ย
เอ้ย อร่อยไหม
เปียเปีย
เปรี้ยว <laughs> เอ้ย เปรี้ยวเลยเหรอ อันนั้นลองอันนี้ดู ลองอันนี้ดู อ่ะ อร่อยไหมคะ อันนี้ได้ไหม อันนี้พอได้ไหม เปรี้ยวอะคะ โอ้ มันเปรี้ยว ไป เราไปตามหา เราไปตามหาไอ้นี่เรา ไป อือหือ ชอบอะเดะเปรี้ยวอ่ะ อ่ะ เดินเดินเดินค่ะ เดินเดินตามหา
หมดแล้ว
เดินตาม โอ้ เก่งจังเลย เดินตามหาหอยทากใช่ไหม หอยทากกับกิ้งกือไปไหนนะ ไปไหนนะ
หนูกลัว
ไปไหนนะ ไปไหนนะ
หนูจะนั่ง
อ้าว นี่เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้เหรอคะ นั่งรอหอยทากเหรอ นั่งรอหอยทากกับกิ้งกือเหรอคะ โอเคค่ะ เอาลงได้ไหมคะ ลงได้ไหม ลงได้ไหม โอ้โห กระโดดเก่งจังเลย
หนูไม่ตัวแต่
อุ๊ยนี่นิวตัวอะไรเนี่ย นี่นิว อันนี้ก็ อันนี้ตัวอะไรคือตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ อันนี้คือตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ
ตัวตัวอ่ะตัวอะไร
กิ้งกือ จิ้งเหลนมาลูก จิ้งเหลน
งู
จิ้งเหลนลูกไม่ใช่งู เนี่ยแต่หางมันยาวเหมือนงูเลยใช่ไหมคะ โอ้
งูจริงๆ
ไม่ใช่งูลูกเขาเรียกจิ้งเหลน
อ้าวอ้าว
มันคือจิ้งเหลนลูก
อ้าว อ้าวมันน่ารัก
มันน่ารักเหรอ จะจุ๊บแก้มมันเลยไหมล่ะ มันน่ารัก มันน่ารักไหม โอ้ มันน่ารัก อืม จะไปแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะ
อืม มาตามหากิ้งกือกับหอยทาก แต่ไม่เจอจิ้งเหลนนะคะ ไม่ใช่งูนะคะ หางมันจะยาวๆเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่งู ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่งูใช่ไหมลูก
ต้องต้องทำไปแล้วก็
มันใช่งูไหมคะ
ตลอด
โอ้
บายบายอ้าว
ไปแล้ว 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 อุ๊ยไปแล้ว
มันดูอะไร
อะไรคะ
นกเหรอ
ไหนนก อันไหนนก อ๋อนกตัวเล็กใช่ไหมลูก
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ มันคือนกตัวเล็กอ๋อ
นก
อันนี้ดอกไม้ใช่ไหมคะ
นกอีกอันนึงอ่ะ
อ๋อมันมีไก่ด้วยนะคะ อันนี้มันมีไก่ด้วย มีไก่ตัวเล็กๆ ไก่ไก่ไก่ นี
ห่นูไม่
มีไก่ด้วย
มอง ไม่ไม่เห็น
จริงเหรอลูก อ่า นี่จะเอาให้ดูนะ มีไก่ด้วยนะคะ นี่ไก่ตัวเล็กๆค่ะ นี่ส่วนยังไม่ต้องจับก็ได้ลูก
ที่
ส่วนหลังบ้านยายติ๊กมีของเยอะแยะเลยใช่ไหมลูก
อ้าวปุ๋ย
อืม
ปุ๋ยปุ๋ยแล้วก็
กระโดดเหรอ จะกระโดดเหรอ โอ้ เก่ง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 ปุ๊
มาใจมิงจิ ก็หนอดได้
กระโดดเลยเหรอ โอ้โหไป เราไปตามหาหอยทากกับกิ้งกืออีกไป เดินไป เดินไป
หนูกลัว
เดิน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  กลัวเหรอคะ ทำไมต้องกลัวล่ะลูก กลัวอะไร กลัวหอยทากหรือกลัวกิ้งกือคะ
กลัวกิ้งกู
จริงเหรอ
กิ้งกูมาแล้วกิ้งกู
จริงเหรอจริงเหรอ ไหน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 
มาแล้ว กิ้งกูมาแล้วกิ้งกูมาแล้ว
ไหนไหน จริงเหรอ
กิ้งกูมาแล้ว
เหรอ โอ้
กิ้งกูมาอีก
จริงเหรอ เราต้องตามหาแล้ว เราต้องตามหาแล้ว จะไปไหนนะคะ
ถ้าไปหาไหนจิกะ
ไปหายายติ๊กเหรอ ไปหายายติ๊กแล้วแล้วไปดูแมวเหรอคะ ทีนี้กิ้งกือกับหอยทากไม่มี เราจะไปหายายติ๊กกันนะ
เฮ้ย
เรามาเจอแมว
เหมือนแมวเจอแมว
แล้วแล้วเราก็มาเจอแมว แมวมันทำอะไรอยู่เพื่อนๆดู เด็กๆดู อุ้ย นี่นิวมันแอบไปจับหนูมา เฮ้ยนี่นิวเฮ้ย มันไปแอบจับหนูมาไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยนี่นิวอย่าเข้าใกล้นะคะ อย่าเข้าใกล้นะลูก อย่าเข้าใกล้นะไปแล้วไปแล้ว นี่นิวอย่าเข้าใกล้นะ
ตาเอ๋
เฮ้ยมันไปแอบจับหนูมากิน น่ะอุ้ย ฮะ อันนี้แมวอีกตัวหนึ่งใช่ไหมลูก อันนี้ชื่ออะไร แมวตัวนี้ชื่ออะไรคะ เรากลับมาหา มาร์ค น้องมาร์คใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ เรากลับมาหาน้องมาร์คใช่ไหมคะ เฮ้ย
เอาเอาไปอ๋ออันที่ใช้แล้วไป เออ นี่ถ้าถ้าใช้ได้มาเอาไปให้หมด
หนูถ่ายรูปเอง
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้มันมีถ่ายวิดีโออยู่ให้หนูเป็นให้หนูให้หนูไอ้นี่ก่อนไงลูก
ทำไม
ไม่เจอเป็ดตัวเบ้อเร่อเลยนี่นิว
ก็
อันนี้เป็ดใช่ไหมลูก มีเป็ด มีช้างด้วย
อันนี้ไก่ มี
อุ้ย
อันนี้
มี อะไร
ไก่
อ๋ออันนี้ไก่
อันนี้
อันไหนเป็ดลูก อันไหนเป็ด ตัวไหนเป็ด อันนี้ไก่ อันไหนเป็ดคะ โอเค แล้วไปดู ไปดูหลังบ้าน ไปดูข้างบ้านฝั่งโน้น มันมีตัวอะไรอีก มามามามีพาเดินไปตามไปไป ไปไป เราไปดูกัน เราไปดูกัน เอาวิ่ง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 นะคะ
มีไก่กุ๊กกุ๊ก
อ่ะ อุ้ยมีไก่กุ๊กกุ๊ก
มีอันนี้กุ๊กกุ๊ก
ไหน อุ้ยมีไก่กุ๊กกุ๊กจริงๆด้วย อ๋อ
เอ้ามีอันนี้ด้วย
มีเห็ดด้วย อุ้ยอุ้ยน่ารักจังเลย อุ้ย
มีอันนี้ด้วย
นี่เขาเรียกว่านกอะไรนะเนี่ย นกปากห่างปะเนี่ย โอ้
อุ้ยอีกอันนึง
โอ้ มีหลายตัวเลย
มีไหนตัวเอ้า
โห โอ้โห
เอ้าอีกอันนึง
อุ้ยอุ้ยอีกอันนึง ไหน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 โอ้โห
นี่
ไก่กุ๊กกุ๊กเหรอลูก อ๋อ ไก่กุ๊กกุ๊ก
เอ้าอีกอันนึงน่ะ
อืม นี่เรามาดู เรามาดู อุ้ยมีเต่าด้วยนี่เนียว
เอาไม่จ๋าด้วย
เออ นี่มีเต่าด้วยค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นเต่าไหม เด็กๆเห็นเต่าไหมคะ
เอาเต่าอีก
ไหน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 อุ้ยมีเต่าอีกอันนึง
อันนึง
อุ้ยนี่นิว
อุ้ย
นี่นิวดู หอยทาก ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โห
แล้วแล้วเราก็เจอหอยทากแล้ว ใช่ไหมคะ แล้วแล้วเราก็เจอหอยทากแล้ว ตัวเบ้อเร่อเลย
นี่คือ
โอ้ย
หัวชอบ
โอ้ยหอยทาก โอเค
เอา
นี่นิว
เอา เอาเต่าอันเล็ก
ใช่ไป
เอา เอาเต่าอันเล็ก
เราตามหา เราตามหาสัตว์ต่างๆเจอกันทุกตัวแล้ว ทีนี้เราก็ต้องบอกเพื่อนๆ หนูขอตัวไป เล่นก่อนนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก ไหนหันหน้ามา
จิ้วจิ้ววิ
จิ้วบ๊ายบายค่ะเอาบ๊ายบายก่อน
เต่า
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค อ้าวลืม